อันนี้ของเราเราก็ต้องย่อย เว้นย่อย ย่อยย่อย ย่อย
Nope. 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 Nope.
ที่จะได้เสร็จยัง
อะไรนะ
จะได้เสร็จยัง
อ่ะรู้ได้ไงว่าฉันเปิดเด็กอยู่
ไม่รู้ อาจจะจัดเสร็จยัง
Nope.
แต่เด็กอะเสร็จยัง
กดดีโอ้
ยังเหรอ
ยังจัดเด็กไม่เสร็จลงไปก่อน
ได้ทำใหม่ไม่รู้
อะไรวะ
ผมเหี้ยจะกด ส่งข้อสอบแล้วเสือกไปกดดีเหี้ยได้ทำใหม่
ยินดีจ้า
Nope.
เออเอาอะ อีเหี้ยเราแม่งยาวสั่งแม่ง60ข้ออีเหี้ย
Nope. Nope. Nope.